คืนนี้เราลงสนาม ห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงครับออกไปเยือนฟูแล่มจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่จะเป็นฟุตบอลโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนัดที่ไม่ควรจะเสียสมาธิและก็พลาดแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับคือมนุษย์ก็คือมนุษย์แหละครับแม้ว่าสโมสรจะจ่ายตังค์นักเตะมากแค่ไหนนะครับค่าเหนื่อยจะสูงมหาศาลแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันก็ต้องมีใจลอยว่า วีคหน้าเนี่ยมันกำลังจะไปบอลโลกแล้วเจมส์เมดิสันเจ็บนะครับล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะมันก็มีแบบอาการไม่ค่อยอยากเล่นนัดสุดท้ายดูลิเวอร์พูลเป็นต้นนะครับคืนนี้ปีศาจแดงของเราอย่าให้เป็นแบบนั้นแล้วเอาจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ย มันมีประเด็นใหญ่เยอะมากนะครับเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปไปพอดีไปดูบอล นะครับเกมที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเจอกับฟอนตาเล่นะครับเจอกับแฟนบอลหลายคนเลยขอบคุณมากเลยนะครับเข้ามาทักทายกันแล้วบอกนั่งดู YouTube ทุกวันเลย นะครับวันนี้ก็เลยตกผลึกค่อนข้างเยอะเรื่องของ ที่มันมีข่าวจาก The Telegraph จาก The Guardian เรื่องขายเฟร็ดแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ได้ฟังกันนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนข่าวก็คือข่าวครับแต่ความเป็นจริงแล้ว น่าจะเป็นทางสโมสรเนี่ยรู้จริงที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของซานโชครับผมไม่นั่งคิดมา สองสาม วันนะครับว่า ประเด็นของเขาเนี่ยมันจะเอายังไงต่อวันนี้มีการแฉกันออกมาว่าเขาเคยไปรายงานตัวสายตอนสมัยเล่นให้กับเซาเกตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลหรือเปล่าที่เขาไม่ได้รับการพิจารณาไปเวิลด์คัพนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ใจฟังแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีตำแหน่งหนึ่งครับที่อยากให้ลองใช้ซานโชเหมือนกับฟานเดอร์เบกที่แบบเฮ้ยคุณใช้เข้ามา สามสี่ ช็อตและเพื่อที่จะหา the best position ที่สุด ตอนนี้เนี่ยเทนฮากบอกว่าไอ้เรื่องการปล่อยยืมตัวอาจจะไม่ใช่ option แต่ก็ยอมรับตรงๆว่าถ้าจะเอาชนะ ในการมาเป็นตัวจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากของดอนนี่ฟานเดอร์เบกแกพูดเลยนะครับว่าผมเคยเห็นดอนนี่เนี่ยเล่นเบอร์สิบมาก่อนก็คือเล่นตำแหน่ง playmaker มาตอนที่สมัยอยู่อาแจ็กซ์เขาทำได้ดีมากเขาอาจจะยังปรับตัวไม่ได้กับฟุตบอลอังกฤษเปล่านะครับโอ้โหนี่ผู้จัดการทีมพูดแบบนี้เต็มๆเนี่ยรอดยากนะครับแต่ว่าอยากให้ลองอาซานโชว่าถ้าหากลองเล่นตำแหน่งเนี้ยเขาจะเป็นยังไงมันอาจจะพลิกชีวิตเขาได้เลยหรือไม่แล้วคืนนี้นะครับ นักเตะของปีศาจแดงเนี่ยมีอาการป่วยหลายคนมากๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับอ่ะแต่ว่าเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราไปลุยกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเรื่องของของสะสมฮะคุณผู้ชมครับวันอาทิตย์แบบนี้นะครับผมขอเก็บตกที่เหลือทั้งหมดณตอนนี้ก่อนนะครับก็คือเอ่อเอริกเทนฮากครับคุณผู้ชมครับผ้าพันคอผืนข้างหลังผมตอนนี้นะครับเหลือสิบสองผืนสุดท้ายนะครับทีมงานเพิ่งแจ้งเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ธงเหลืองแล้วนะครับอย่างที่เคยเรียนว่าถ้าหากธงแดงก็คือเหลือห้าผืนสุดท้ายตอนนี้ธงเหลืองแล้วเพราะฉะนั้นเอ่อผ้าพันของเทนฮากใกล้หมดแล้วสิบสองผืนสุดท้ายเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเลยเอามาเตือนคุณผู้ชมเผื่อใครยังไม่ได้ซื้อนะครับตอนนี้สิบสองผืนได้เชื่อว่าสองวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับรีบมาซื้อได้เลยที่ไลน์ตรงนี้ครับป๊อปวีระพลนะครับแล้วก็ ปิดจ็อบวันนี้เลย <coughs> พอสโกตรงนี้มีคนจองหมดแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นครับเหลือผืนโชว์สุดท้ายที่มักจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอันเนี้ยไหนๆเป็นผืนโชว์แล้วก็คิด แปดร้อยบาทพอครับจากเก้าร้อยนะครับซีรีส์ Legend นะครับตรงนี้คือมีคนจองหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือผืนสุดท้ายถ้าใครไม่ถือนะครับพอสโกนะครับผืนนี้นะฮะแปดร้อยบาทครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผืนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าข้างหลังมีคนจองหมดแล้วใครที่ยังไม่มีพอสโกเอาไว้ประดับบารมีนะครับนี่คือนักเตะที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันรักที่สุดคนหนึ่งนะครับแทบจะไม่เคยโดนเฟอร์กี้ hairdryer หรือว่าด่าใส่เลยนะครับแกบอกเคยโดนครั้งสองครั้งเป็นนักเตะที่โดนน้อยมากๆมีแค่สี่คนรู้ไหมว่าไม่ไม่เคยโดนเฟอร์กี้ ไอใส่ไอ เครื่องไดร์เป่าผมเลยก็คือ เอ่อแบร์ร็อบสัน รอยคีนคริสเตียโนโรนัลโด อีกคนหนึ่งผมไม่มั่นใจใครอีกคนวะ เอริกคานโตนาครับสี่คนครับที่ไม่เคยโดนเฟอร์กี้ด่านะครับพอสโกบอกเคยโดนสองครั้งเพราะฉะนั้นครับวันนี้เก็บตกกันหน่อยนะครับผ้าพันคอของเอริกเทนฮากธงเหลืองแล้วนะครับเหลือสิบสองผืนสุดท้ายสองวันนี้หมดแน่ๆและก็พอสโกใครโอเคกับการที่เอาผืนโชว์ไปนะครับผมลดให้หนึ่งร้อยบาททันทีนะครับก็ไลน์มาหาได้เลยที่ป๊อปเป็นผลตรงนี้ส่วนอีเล็กเซนก็เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับคนที่เหลือเยอะตอนนี้ก็คือปีเตอร์ชไมเคิลเพราะฉะนั้นแฟนคลับยักษ์เด่นมาเอากันหน่อยนะครับชไมเคิลผืนละเก้าร้อยบาทส่วนเอริกเซนผืนละ หนึ่งพัน บาทวันนี้วันอาทิตย์เก็บตกให้ครบและเดี๋ยววันจันทร์มาดูสินค้าใหม่กันอ่ะเราไปลุยกันเลยครับเรื่องราวของคืนนี้ก่อนที่จะเจอกับฟูลแลมนะครับเจ้าสัวน้อยแมนยูไนเต็ดมีความพร้อมแค่ไหนติดตามได้หมดในคลิปเย็นวันอาทิตย์ครับ ผมไปเริ่มต้นด้วยประเด็นของเฟร็ดและก็แม็กควายกันก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ข่าวแรงมากว่าแมนยูไนเต็ดนำโดยเอริกเทนฮากอยากจะขายทั้งสองคนนี้นะครับออกไปจากทีมในช่วงมิถุนายนนะครับเอาที่เฟร็ดก่อนแล้วกันนะครับต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยชีวิตพลิกผันมาก จากตอนแรกที่ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักแกอยู่มาสี่กษัตริย์แล้วนะทั้งโอเล่อ่ะซื้อมาในยุคของมูรินโญ่ห้าสิบล้านปอนด์กับชัคตาโดเนต สมัยก่อนฉายาก็คืออะไรครับบราซิลเซินเจิ้นที่คนชอบแซวกันบอกไปซื้อมาได้ยังไงห้าสิบล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าไปดูตอนที่อยู่กับชัคต้าแกก็เล่นดีนะครับเล่นตัวบนนะครับแต่ประเด็นคือที่ผมบอกชีวิตพลิกผันเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วง pre-season ดูเหมือนจะเป็นตัวแรกเลยในการ เลือกในแดนกลาง ถูกไหมครับแม็กโทมิเนดูจะเป็นตัวที่สองด้วยซ้ำ ไปไปมามาพอได้อีเล็กเซนอ่ะคนก็นึกว่ามีโอกาสเป็นแค่สำรองแหละสำหรับอีเล็กเซนน่ะ สุดท้ายแกเป็นตัวจริงและแมนยูไนเต็ดก็ไปได้คาเซมิโร่มาอีกทำให้หลุดไปเฉยๆจริงๆก็หลุดก่อนหน้านั้นด้วยนะครับแม็กโทมิเนกลายเป็นตัวเลือกที่ก่อนเขา ก็เลยกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ย โอกาสที่จะได้รับสัญญาใหม่ในช่วงมิถุนายนเนี่ยยากเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าหากจะลองอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะขายเขาออกไปแล้ว ดูเหมือนว่า แม็กโทมิเน่จะเอาชนะใจผู้จัดการทีมได้มากกว่าทั้งคำพูดที่บอกว่าพลังเยอะเป็นคนวางเท้ายิงดีและล่าสุดนี่คือแบบโดนจับไปเล่นเป็นหน้าเป้าก็เข้าฮอตได้แบบนี้แล้วก็บวกความเป็นนักเตะท้องถิ่นอีกถามว่าเฟร็ดมีโอกาสโดนขายไหมมีนะครับกับการที่ซื้อมาหลายปีแล้วอาจจะเอาตังไปซื้อคนอื่นนะครับบวกกับการระดมทุนด้วยไอ้เรื่องระดมทุนเนี่ยมันมาจาก The Guardian และก็ Telegraph ว่า เขาพยายามที่จะซื้อตัวใหม่เข้ามา หวยก็เลยไปออกที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับว่า เอ่อปีศาจแดงเนี่ยซื้อมาแพงมากที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์และตอนนี้แม็กไกวร์กลายเป็นตัวเลือกที่สี่แล้วนะครับของเกมรับ เบอร์หนึ่งคือลิซันโดเลยเบอร์สองก็คือวารานนะครับเพราะวารานเนี่ยเจ็บบ่อยนะครับก็คือจับคู่กันเลยพอเป็นเบอร์สามอย่างนัดเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่า เขาพยายามจะเลือกแม็กไกวร์หลังลินเดเลิฟ นะครับตอนนี้สื่อมวลชนก็เลยคาดการณ์ว่าแมนยูพยายามจะลด cost ด้วยค่าเหนื่อยที่แสนเก้าต่อ week แต่มีปัญหาเดียวครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์สัญญาอยู่ถึง สองพันยี่สิบห้า และมี option บวกเป็น สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับล่าสุดครับลูดี้กาเลตติฮะเป็นนักข่าวของกาโชแมคคาโต นะครับออกมาฟันธงเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับมีถึงสามทีมนะฮะที่กำลังสนใจจะดึงแม็กไกวร์ไปทีมแรกคือเลสเตอร์ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมายังไม่มีใครฟันธงว่าทีมไหนสนใจนะครับ กาโชแมคคาโตเล่นก่อนเลยคือเลสเตอร์ครับต้องการจะดึงนักเตะคนนี้กลับไปสู่ถิ่น King Power ด้วยราคาราคามาแล้วนะครับจาก แปดสิบ ใช่ไหมฮะขายมาแปดสิบ ซื้อกลับ สามสิบ ล้านปอนด์ฮะณตอนนี้นะครับทีมที่สองก็คือ Newcastle United ครับที่ต้องการซื้อกองหลังเข้าไปคู่กับบอตแมน บอตแมนไม่ติดทีมชาตินะฮะฮอลแลนด์นะครับ ก็เลยกลายว่ามีสองทีมส่วนทีมที่สามเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นใครนะครับสัญญาก็ เหลือนานหน่อยแต่ก็มีโอกาสย้ายเช่นเดียวกันเพื่อเอามาระดมทุนแล้วก็ซื้อนักเตะใหม่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าแฟนบอลปีศาจแดงคิดอย่างไรนะครับตอนนี้ก็คือกระแสแรงเลยเรื่องแม็กไกวร์แล้วก็เฟล็ดนะครับแต่ถ้าเป็นมุมมองผมนะครับผมมองว่าโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะขายเนี่ยถ้าสองคนนี้นะครับผมมองไปที่เฟล็ด มากกว่าแม็กไกวร์เหตุผลเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กใน โลกของฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันหายากกว่ากองกลางครับกองกลางเนี่ยมันมันยังเยอะ มีตัวเลือกเพียบเลยแต่ว่ากองหลังเนี่ยโดยเฉพาะเป็นคนตัวสูงแล้ว เล่นกับฟุตบอลอังกฤษ ได้คุ้นชินนะผมไม่ได้บอกว่าแม็กไกวร์เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ความคุ้นเคยกับบอลโยนอะไรเขาค่อนข้างทำได้ดี และถ้าเปรียบเทียบกัน ว่าแมนยูอ่ะ มีกองหลังที่โหม่งเก่งใครโหม่งเก่งสุดก็ต้องเป็นเขาถูกไหมครับเพราะวารานเป็นเป็น เเกมรับเชิงทางบอลมากกว่าถูกไหมฮะผมก็เลยบอกว่าถ้าในมุมนี้นะเฟร็ดมีโอกาสโดนขายมากกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์และผมคิดว่าไม่น่ารอดด้วยนะครับ นี่คือสองคนที่ตั้งใจจะขายทีนี้มาดูตัวหลักกันบ้างครับ อนาคตที่อยากจะให้ยืนยาวๆเนี่ยคนคนนั้นคืออองโตนี่มาซิยาวนะครับ ถ้าเราจับสังเกตหกเดือนที่เอริกเทนฮากคุมแมนยูเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บความลับเท่าไหร่นะครับ สังเกตได้จากคำสัมภาษณ์เขาเลยถ้าเขาชอบใครเขาจะชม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 อย่างนั้นนะครับเหมือนกับแม็กควายเนี่ยแกก็จะชมตลอดว่าเฮ้ยเขาเป็นคน professional นะผมชอบความเป็นมืออาชีพของเขาแต่ถ้าใครที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะพูดตรงๆขนาดดอนนี่ฟานเดอเบกเขาก็ยังไม่ไว้หน้าแล้วก็ยังบอกเลยว่าเขาต้องการแบบนี้กานาโชนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยโดนเบรกตลอดล่าสุดเนี่ยไม่ยอมให้กานาโชขึ้นสู่ชุดใหญ่มาอยู่ในห้องแต่งตัวทีม first team player นะครับบอกเร็วเกินไปยังไม่มีสิทธิ์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจับคำพูดเขาได้เลยล่าสุดเนี่ยเขาชมอองโตนี่มาซิยาลเยอะมากนะครับคือแกบอกว่า option ของเราเนี่ยในคืนนี้รวมถึงนัดต่อๆไปอองโตนี่มาซิยาลกับโรนัลโดเป็นสอง choice ทั้งคู่นะครับผมชอบมาซิยาลนะทำพูดผมชอบมาซิยาลนะเขาเป็นคนที่เล่นได้หลายประเภท นะครับเขาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่โฮบอลเก็บบอลได้ แล้วก็ เอ่อสามารถที่จะ จบสกอร์ได้และเขาเป็น good presser presser ก็คือการบีบครับเขาเป็นคนที่บีบแดนบนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามข้อที่เทนฮากชมมาซิยาลก็คือการเก็บบอลเล่นพลิกแพลงเก่งจบสกอร์ก็ได้แล้วก็บีบกดดันกองหลังได้ด้วยแถมเวลาจับคู่กับมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยมันเป็นแก๊กที่ดูแล้วลงตัวอันนี้คือคำชมของทางฝั่งเทนฮากนะครับแต่แกก็บอกว่ามาซิยาลอ่ะโชคร้ายมาก pre-season เนี่ยทำได้ดีมากแล้วมีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงได้เลยแต่สุดท้ายเขามาเจ็บในนัดเจอกับอาร์เตโกมาดริดเกม friendly match สิบนาทีแล้วเจ็บเลยก็ต้องไปพัฒนาต่อว่าจะทำยังไงให้อองโตนี่มาซิยาลไม่ได้แบบเจ็บสะสมแบบนี้นะครับต้องพยายามหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่แบบยาวนะครับแต่แกบอกว่าแกชอบกองหน้าลักษณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสลงสนามตัวจริงคืนนี้ค่อนข้างสูงเพราะว่าโรนัลโดกับจารอนซานโชล่าสุดเนี่ยยังป่วยอยู่นะครับแมนยูป่วยถึง สามสี่ ตัวเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าไปไปติดเชื้ออะไรกันมานะครับเป็นหวัดหรือเปล่านะครับ ทีนี้พอพูดถึงจารอนซานโชครับที่เขาหลุดทีมชาติเนี่ยกลายว่าแมนยู ที่จะไปเล่นที่สเปนนะครับแมนยูในช่วงบอลโลก นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติไปเล่นเนี่ยก็จะไปเล่นที่สเปนไปเจอกาดิสก็มีหลายตัวเลยนะครับใครบินไปสเปนได้ดูแมนยูชุดดีเลยนะทั้ง เด เค อาร์ นะครับทั้งฟานเดอร์เบก ซานโช กาดาโช และก็ตัวสวีเดนอ่ะพวกอิลันกาพวกลินเดเลอร์แบบนี้ก็ยังต้องไปอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยซานโชที่หลุดทีมชาติคนก็ค่อนข้างด่าเยอะนะครับว่าแกเนี่ยเออเป็นการซื้อที่ล้มเหลวที่สุดนะฮะผม ก็เห็นใจแกนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับสื่อมวลชนมาแฉว่าซานโชเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เล่นไม่ดีกับแมนยูล่าสุดที่ย้ายมาอังกฤษนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับในเกมที่อังกฤษเจอกับอันดอร่าครับเดือนตุลาคมเขาเคยโดนลงโทษมาแล้วว่ามารายงานตัวสายนะครับข้ออันนั้นข้อแรกนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับโดนแฉไปอีกว่าในปี สองพันสิบแปด ครับที่เจ้าตัวเล่น ยู สิบเก้า นะครับเขากับฟิลโฟเดนก็เคยมารายงานตัวสายตอนที่อังกฤษเจอกับลัตเวียครับก็เลยโดน drop นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองครั้งสองคราครับที่เขาวินัยไม่ดีฮะ นะครับก็เลยกลายว่าโดน drop แต่ว่าก็ล่าสุดก็คือยืนยันว่าการที่เขาไม่เรียกเอ่อซานโชไปติดธงเนี่ยเป็นเพราะผลงานล้วนๆนะครับไอ้นี่ก็พลิกผันนะตอนที่เจอลิเวอร์พูลที่ยิงเข้าไปล็อกหลบเนี่ยโหมันก็นึกว่าจะกลับมาได้นะครับตั้งแต่เมืองไทยแล้วด้วยที่เล่นในราชมังคลาใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นก็คือ ตอนเนี้ย แกกำลังโดนพายุเข้าใส่ว่า ตัวปีกสองข้างอะครับเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งอันโทนีและอเลฮานโดกานาโชตอนนี้ซานโชก็เลยโดนข้อนี้เยอะว่าเฮ้ยเป็นปีกภาษาอะไรทำไมไม่สามารถเลี้ยงทะลุทะลวงคู่แข่งได้ไม่สามารถที่จะไปคนเดียวได้ต้องรอเพื่อนมาลิงก์รอเพื่อนมาช่วย นะครับผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะว่าว่าจริงๆมีข้อความหนึ่งผมชอบนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วซานโชไม่ใช่เลี้ยงกินตัวไม่ได้นะจริงๆก็เลี้ยงกินตัวได้แต่ว่าณตอนนี้คือไม่มั่นใจเท่านั้นเองผมก็เห็นด้วยนะครับทีนี้ครับตำแหน่งที่ผมนำเสนอก็คือ ถ้าเขาเป็นคนที่ทักษะดีครับ แล้วสามารถที่จะเล่นบอลร่วมกับเพื่อนได้เนี่ยทำไมเราไม่ลองให้เขามาเล่นตำแหน่ง playmaker เบอร์สิบก็คือตำแหน่งของบรูโน่ครับ ในเมื่อจริงๆแล้วแมนยูนะครับตอนนี้ยังหาตัวตายตัวแทนเวลาบรูโน่ไม่อยู่ไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเอาอีเล็กเซนไปเล่น หรือจะเอาฟานเดอร์เบกไปเล่นหรือแม้กระทั่งอีกสองคนก็คือแรชฟอร์ดกับมาเซียลยังไม่มีใคร work เลยนะครับถามว่าสี่ตัวนี้ใครเล่นตำแหน่งแทนบรูโน่ได้ดีสุด ผมมองไปที่แรชฟอร์ดนะครับเท่าที่เห็นเล่นมาสองเกมนอกนั้นเนี่ยทั้งฟานเดอร์เบกทั้งมาเซียลมาเซียลไม่ได้เลยแล้วก็อีริกเซนด้วยนะอีริกเซนคือไม่ได้ตัวบอลไม่ดีแล้วนะครับ มองเป็นตัวล่างดีกว่า ผมก็เลยมีแนวคิดว่าทำไมเราไม่ลองใช้ซานโชไปลิงก์ตรงนั้นเพราะอะไรเขาเขาเป็นคนจ่ายบอลใช้ได้นะครับเลี้ยงกินตัวแล้วทำชิ่งกับเพื่อนเป็นคนไขว้บอลทำชิ่งหนึ่งสองได้ดีและที่สำคัญเขาจบสกอร์ได้เป็นคนยิงบอลค่อนข้างคมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราหาใครแทนบรูโน่ไม่ได้เผื่อบรูโน่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยคนเนี้ยน่าลองมากเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่รู้เห็นด้วยกับผมหรือเปล่าเขาส่งข้อความเข้ามาคุยกันผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ ถ้าลองดูแล้วอาจจะพลิกชะตาของจาดอนซานโชก็ได้นะครับเพราะเล่นริมเส้นตอนนี้แล้วตัวเปรียบเทียบว่าเอาชนะคู่แข่งไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่ะไปที่คืนนี้กันบ้างครับ คืนนี้แมนยูเจอกับฟูแล่ม ฟูแล่มนี่ห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวนะครับในนัดที่เจอกับแมนซิตี้นะครับแล้วโดนจุดโทษนาทีสุดท้ายจำได้ไหมครับแต่โอเคแมนซิตี้เหลือสิบตัวตั้งแต่ช่วงต้นนะครับตอนนี้เขาอยู่ใน top สิบนะครับตัวสำคัญเลยคือแมนยูน่าจะเจอกับอันเดสเปเรล่าเนี่ยแหละครับแล้วก็วิลเลียนนะครับอดีตนักเตะของเชลซีนั่นเองนะครับคืนนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับในการไปเยือนเอ่อคาเวนคอตเทจบอกเลยว่ามีโอกาสเสมอค่อนข้างสูงกลัวใจลอยเหมือนนักเตะคนอื่นที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวรอดูกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับหลากหลายประเด็นเลยนะครับจริงๆมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกแต่ว่าจะยาวไว้แล้วนะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับวันนี้ผ้าพันคอที่ เอ่อมาเตือนรอบที่สองคือผ้าพันคอของเอริกเทนฮากครับผืนนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยธงเหลืองแล้วนะครับอย่างที่เราทราบก็คือเตือนครั้งที่สองนะครับเหลือเพียงแค่สิบสองผืนสุดท้ายเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีผู้จัดการทีมคนนี้ของเราไปครอบครองในตู้โชว์รีบด่วนๆเลยเพราะว่าเหลือสิบสองผืนแล้วเตือนเป็นธงเหลืองแล้วนะครับรีบไลน์มาหาได้เลยผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทถูกสุดเลยและบอกเลยนะเก็บอนาคตนะคุณอาจจะไปเก็งกำไรได้เลยเพราะว่าผลงานดีๆช่วงนั้นคือยังไม่ดีเท่าไหร่ไงได้มาถูกแต่อนาคตเนี่ยหากว่ามีโทฟี่นะผ้าพันคอผืนนี้ขายในระดับ สองพัน บาทเลยนะครับรีบไลน์มาได้เลยฮะเหลือสิบสองผืนสุดท้ายนะครับในขณะที่พอสโกนะครับอันนี้คือผืนโชว์แล้วเพราะตรงนี้คือมีคนจองไปหมดแล้วนะครับพอสโกผืนโชว์ถ้าหากใครไม่ซีเรียสลดให้หนึ่งร้อยนะฮะจากเก้าร้อยเหลือแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็คนอื่นๆครับอิเล็กเซนก็เหลือไม่เยอะแล้วอิเล็กเซนได้มาแพงสุดนะครับลองดูจาก insert นะครับสวยมากเลย หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็คนสุดท้ายปีเตอร์ชไมเคิลชไมเคิลเหลือเยอะมาก เหลือเยอะที่สุดเลย ใครที่เป็นแฟนยักษ์เดน ชอบเขาชอบเป็นผู้รักษาประตูมาเอาเขาไปหน่อยนะอย่าให้เขาขายหน้าตอนนี้เหลือเยอะสุดเลยนะครับนอกนั้นคนอื่นจะหมดแล้วนะครับเอ่อพอสโกกับพอสโกแปดร้อยชไมเคิลเก้าร้อยบาทนะครับส่วนเอริกเทนฮากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับทั้งหมดไลน์หาผมได้ ป๊อปวีระพลตรงนี้เดี๋ยวให้น้องรีบตอบนะครับของทั้งหมด ที่สั่งมา <coughs> สัปดาห์ที่แล้ว <coughs> นะครับจะส่งวันจันทร์นะครับขออภัยด้วยคนที่สั่งวันพฤหัสบดีพอดีน้องผมสองคนเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะฮะน้องคนนึงเนี่ยญาติเสียต้องกลับต่างจังหวัดด่วนอีกคนนึงคือลางานไว้นานแล้วก็เลยอาจจะส่งช้าหน่อยคืนพฤหัสคืนศุกร์วันจันทร์ จะให้น้องดำเนินการให้หมดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มาลุยกันได้เลยมีของใหม่จากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเสื้อซ้อม ใครที่ยังไม่มีห้ามพลาดเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมนะครับ หวังว่าเราจะชนะนะส่งท้ายต้องชนะนะก่อนไปบอลโลก